ไปเลย
เอาของผมก่อนก็ได้นะฮะกติกาในการคัดคนขึ้นมาเล่นเกมของเรานะฮะเดี๋ยวผมจะประกาศของอยู่นะครับ เงื่อนไขของคนที่จะขึ้นมานะฮะใครที่มีของที่ผมพูดครบนะฮะให้ยกมือขึ้นแต่ว่าห้ามวิ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเป็นคนชี้เองตกลงไหมฮะ เอาของผมก่อนนะ
ค่ะ
กติกาครับใครมีรูปคู่ผมกับมากกี้นะครับ5รูปครับยกมือขึ้นครับผม ก็ไม่อยากได้ตุ๊กตาก็ตามใจ อ้าวก็ให้เหลือ3รูปก็ได้นะ ใครมี3รูปบ้างต้องเป็นผมคู่มากกี้เท่านั้นนะครับผมคู่มากกี้3รูปมีไหม ไม่มีก็เอารูปผมคู่มิกก็ได้
โอ้
เลยหงอยเลย ก็อย่างเงี้ย
ไม่มีรูปเราสองคนนะเนาะ
ก็จะได้รู้ ปีหน้าเราขายรูปบ้างดีกว่า ขายรูปคู่ทุกคนจะได้พบรูปของเรานะ
ถูก
มาเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอดู 2รูปหน่อยครับหลายคนรวมถึงผมกับมากกี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากแฟนคลับของบอยปกรณ์กับมากกี้แล้วคุณติ่งใครอีกครับ
ความจริง
วันใหม่ค่ะเป็นแฟนคลับวันใหม่
อ๋อ
อินสตาแกรมคุณอะไรครับ ผมจะเปิดตอนนี้แหละ บอกความจริงมา เอาจริงครับ
BSURITA_LAW.
ไม่ใช่ครับคุณติ่งใครครับ นอกจากคุณติ่งผมกับมากกี้แล้วคุณติ่งใครอีกครับ
ไม่มีแล้ว ชัวร์หรือเปล่า
ติ่งใครอีกครับ
ทำไมเสียงสูงจัง
ไม่ค่ะรักสองคน
ใครบ้างฮะ
ปกรณ์และราศีเท่านั้นค่ะ
ตอบดีไม่ได้แปลว่าได้ คุณติ่งใครครับ
นี่ค่ะ
โทรศัพท์คุณมาดูซิ แน่ใจเปล่าคนนี้นะฮะผมไปสืบมาว่าเขาไม่ติ่งแค่2คนนะคุณติ่งใครอีกครับ เฉลยครับเช่นท็อปจรนหรืออะไรอย่างนี้
แค่บังเอิญเจอ
งานนั้นผมไม่ได้ไปนะ ติ่งใครบ้างครับ
โป๊
ลงไปเลย คุณติ่งใครอีกครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแม่ มีเธอคนเดียวแหละที่ติ่งคนอื่น โอเคเอาวางของไปปัง ลงเสีย ครับ ใครพูดช้าพูดซ้ำตกรอบ โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะพูดดังๆด้วยนะครับ พร้อมไหมครับ อะไรนะ ไหนเรามีคนช่วยนับด้วยนะฮะ วันใหม่มาช่วยนับหน่อยครับ พร้อมไหมฮะ วันใหม่ วันใหม่วันใหม่หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ย
หนึ่งสอง ไม่ทำงานเลย วันนี้ก็ไม่ต้องกินนมแล้วกัน อ้าว พร้อมไหมฮะหนึ่งสองสาม
เกิดเดือนสิงหา
ครับ
วันที่20 จบเภสัช
ครับ ครับ
เรียนจุฬา
ครับ
หนวด
ฮะ
ขยันยิ้ม
ครับผมต่อครับ
เกียน
ครับ
คุณหมอวี
ครับ
หล่อที่สุด
โอ้ย เรา กับพี่โป๊ปป่ะ ไม่ขอบคุณมาก ต่อ
เรียนลำโลก
เอาเกียร์ลำโลกได้ไหมฮะ ได้ไหมเมื่อกี้มีเกียร์ไปแล้วเกียร์ลำโลกได้ไหมฮะ เอานี้บอกเกียร์ที่สุดในจักรวาลเกียร์ที่สุดในบ้านก็ได้ใช่ไหมฮะ ได้ไหมไม่ได้เอาใหม่ให้โอกาสอย่างนี้ครับ ห้ามตอบหัวข้อเดิมๆนะครับแต่ถ้าเกิดถึงละครคนละเรื่องได้แต่ว่าห้ามบอกว่า ฮะ พวกเองอ่ะออกไปให้หมดเลย ต่อ
งาม
เข้างามอ่ะ
พี่ม้า
พี่ม้า
ติดแฮร์พีซ
ข้าไม่เคยติดเลยเว้ย มันเป็นแค่ข่าวเข้าใจไหม ข้าเคยติดตอนข้าตัดผมผิดแสกแค่นั้นเอง เราเรื่องมันก็3 ปีมาแล้วด้วย ต่อครับ
พี่ชายคนโต
อ้าว
จินราศี
ครับผม
ปากห้อย
ตอนคิดเกมนี้ไม่คิดเลยว่ามันจะทำร้ายตัวเองนะ ต่อแล้ว
เป็ด
แปดครับ
คุยครับคุณตา
ครับผม
ชอบใส่รองเท้าสีแตน
ถึงเมื่อไหร่จะถึงจบทีครับเนี่ยเพราะว่าผมกำหนดไว้ว่างานเลิกบ่าย 3นะฮะเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับผมต่อครับ
นาฬิกาจีช็อค
ในต้นไม้
ครับ
friendly ที่สุด รัน จีรัน
พี่รัน
กางเกงหนีน้ำท่วม
กางเกง
ชอบที่รองเท้าแตะ
ชอบอะไรนะ
ชอบใส่รองเท้าแตะ
ครับผมใครๆก็ชอบใส่นะฮะ
มีน้องสาวคนเดียว
ครับผม
เป้ใบโต
เป้ใบโตครับผม
ชอบปวด
ชอบอะไรนะ อะไรนะฮะมีเวลาให้2 วินะฮะ
ชอบจูจูค่ะ
แหมคุณไม่เคยขี้เลยนะ ต่อครับ
ใส่บ็อกเซอร์อยู่บ้าน
ใส่บ็อกเซอร์ใครก็ใส่ เอาไม่ดูเอกลักษณ์แบบนี้ได้ไหมเนี่ย วันหลังข้าจะถอดกางเกงอัพอินสตาแกรมนะ ต่อครับ
ลูกโป่งนิดนึง
เอ้ยไม่จริงนะฮะโกหกนะฮะพี่โฟมาแล้วเอาผมนะเอาต่อครับ
ชอบใส่หมวก
ชอบใส่หมวกอ้าว เมื่อกี้ช่วยเจาะไมค์เลยดิโหไม่ช่วยทำงานเลยอ่ะ
อ่า สายลม สายลม
สายลมต่อค่ะ เกิด27
อ้าวต่อครับ
เกิดเดือนสิงหา
หนึ่ง จำแล้ว โอ้โหเลยโหเลยโห โหเลยโหเลย เราไม่มีรางวัลปลอบใจให้ครับผม ขอบคุณมากเลยถ่ายรูปถ่ายรูปครับกล้องอยู่ไหนฮะ อยู่ข้างหลังกล้อง โอเค ได้ครับ ก็เอ็กต้าก็น่ารักออกมาที่ข้าก็ไม่ชอบเอ็กต้าเลย ต่อครับ
อ้าปากเวลาถ่ายรูป
ครับผม
ชอบยิ้มกว้าง
ครับผม
บาร์หมวกเน่า
อะไรนะฮะ
บาร์หมวกเน่า
ครับผม
พระเอกก้าวหน้า
เอ้ยครับผม
อายุ29
ครับผม
หนุ่มเนื้อทอง
ครับผม
ไม่ชอบเอาถุงเท้าออกจากกระเป๋า
อะไรนะฮะ
ไม่ชอบเอาถุงเท้าออกจากกระเป๋า
ไม่ชอบเอาถุงเท้าแต่ความจริงพลาดแค่ครั้งเดียวเองนะฮะ เมื่อกี้ครับทำงานหน่อยครับ
ต่อค่ะ
MV คนเคียงข้าง
ครับผม
มนุษย์ล่องหน
ครับ
เออ
หนึ่ง
พี่พัดพี่พัด
ได้อยู่ต่อครับ
เรียนเตรียมอุดม
ครับ
เล่น MVP ให้จิรากร
ครับผม
ต่อค่ะ
หนึ่งสองหมดเวลาตกรอบฮะ ใครที่ไหนครับ ให้คนนี้ถ่ายนะครับเราจะได้รูปมุมเสย โอเคขอบคุณครับ ไม่ยากไม่ยากถ่างขาสิ รูปกัน โอเคอีกรูปให้รูปแถม ถ้าคุกเข่าเลยดีกว่า โอเค นี่นะครับมาข้างหน้าครับผม พร้อมไหมครับ หนึ่งสองสาม
โฆษณาโอโม่
ครับผม
คิ้วหนา
ครับผม นะ ต่อครับเริ่มเล่นโฆษณากันแล้วนะครับ
เคลียร์
ครับ
คอเลต
ครับ
อีซูซุ
ครับผม จำไว้นึกไว้นะโฆษณาของมากกี้มีอะไรบ้างนะฮะต่อครับ อ้าวซ้ำไหม
ซ้ำ
บริโภคตาซ้ำไหมครับ
สาม
ซ้ำไหมซ้ำไหม เมื่อกี้มีใครตอบแล้ว
มีไหม ไม่มี
ไม่มีก็ไม่มีก็ไม่มีเลย
อ๋อโอเค
ไม่มีก็ไม่มีอะไร ต่อครับ ครับผม
ไรองุ่น
และองุ่นครับผม
ชอบสีเขียว
มา ก็ได้ อ๋อก็ได้
อ่า อ่า
โอเคตกรอบขอบคุณครับเหลือสองคนแล้วนะถ่ายรูปไหมกล้องอยู่ไหนครับ ถ้าได้สองรูปเองลดให้เหลือสองรูปแล้ว อ้าวสองคนนี้พร้อมไหมฮะ พร้อมไหมครับ มีเวลาเร็วมากเลยนะให้แค่2 วิจริงๆบอกว่าโยนไมค์ปุ๊บต้องพูดเลยนะครับ เครียดเลยนะฮะทำหน้าเครียดที่หน่อยครับ แอปมากนะฮะ ครับผมได้เราสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าเป็นแฟนคลับของผมกับมากกี้มานานหรือยังครับ
ประมาณ4 ปีค่ะ
4 ปีนะครับผมเป็นแฟนคลับใครก่อนครับระหว่างผมกับมากกี้ฮะ
พี่บอย
ดีมาก แค่นี้แหละ เป็นแฟนคลับผมกับมากกี้มากี่ปีแล้วครับแฟนคลับใครก่อนครับ พูดจริงด้วย ระหว่างละครเรื่องหน้านะครับให้บอยปกรณ์คู่มากกี้กับพี่โป๊ปธนวัฒน์คู่มากกี้นะครับเอาเรื่องไหนครับ
ให้บอยมากกี้เพราะว่าโป๊ปกับมิว
ข้าก็อยากเล่นคู่มิวบ้าง ข้าก็เบื่อราศีเหมือนกัน <laughs> พร้อมนะครับหนึ่งใครชนะได้รางวัลไปเลยนะครับโอเคไหม พร้อมไหมฮะ ข้างล่างเป็นกำลังใจให้สองคนนี้หน่อยครับ ขอดูสินค้านิดนึงนะเป็นกำลังใจให้สองคนนี้หน่อยครับ เบื่อเบื่อไหมครับ ข้างล่างเบื่อไหมฮะ เดี๋ยวกลับบ้านได้นะฮะให้ดูทีนะหนึ่งสองสาม
สมูทดี
ครับ
โอสุดสัปดาห์
ครับ
ทำเลสิก
ครับ หนึ่ง สองอ้าว ไม่ได้แก้นะนึกไม่ออกใช่ไหมโอเค เสียใจด้วยจริงๆฮะ ผู้แพ้นะเรามีรางวัลปลอบใจนะครับผม
โอ้
ไม่ใช่หมี ผู้แพ้นะฮะเรามีรางวัลปลอบ